ในเช้าตรู่ที่เมืองเซียนจูตลาดพื้นบ้านยังคงคึกคักเหมือนทุกวันผู้คนเดินซื้อของเสียงพ่อค้าแม่ค้าตะโกนเรียกลูกค้าดังสลับกับเสียงหม้อซุปเดือดปุดๆแต่ท่ามกลางแผงขายของนับร้อยกลับมีแผงหนึ่งที่ดูเงียบผิดปกติหญิงชราผิวเหี่ยนนั่งก้มหน้าอยู่หลังหม้อเหล็กใบใหญ่ที่มีกลิ่นแปลกประหลาดลอยออกมาทั้งหอมทั้งน่าขนลุกในเวลาเดียวกัน หลายคนเดินผ่านด้วยความเฉยชาแต่ก็มีลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่ดูเหมือนจะคุ้นเคยพวกเขาสวมชุดข้าราชการสีเรียบเดินตรงมาที่แผงของหญิงชราอย่างแน่วแน่ทุกครั้งที่มาถึงพวกเขาจะยกมือไหว้หญิงชราอย่างนอบน้อมราวกับเธอเป็นผู้มีพระคุณก่อนจะนั่งลงและซดซุปเนื้อในหม้อเงียบๆไม่มีใครพูดคุยไม่มีใครถามอะไรเหมือนเป็นพิธีกรรมบางอย่างที่ทำเป็นประจำหญิงชราผู้นั้นชื่อมักดะอายุเกือบเจ็ดสิบปีไม่มีใครรู้ภูมิหลังของเธอไม่มีใครรู้ว่าเนื้อในหม้อคือเนื้ออะไรรู้เพียงว่าใครได้กินเป็นต้องกลับมาซื้ออีกเหมือนต้องมนต์บางคนลือกันว่าเป็นเนื้อสัตว์ป่าหายากบางคนว่าเป็นสูตรลับโบราณแต่ไม่เคยมีใครได้คำตอบชัดเจน จนกระทั่งวันหนึ่งริอันนักข่าวท้องถิ่นที่ขึ้นชื่อเรื่องขุดคดีลึกลับเดินผ่านแผงของมักดะและเพียงได้กลิ่นซุปจากหม้อเขาก็ขมวดคิ้วทันทีกลิ่นนั้นไม่เหมือนซุปเนื้อทั่วไปมันมีความคาวแปลกๆปนเข้ามาราวกับกลิ่นของสิ่งที่ไม่ควรอยู่ในอาหาร เขาก้มหน้าลงมองหม้อและสิ่งที่เห็นทำให้หัวใจหยุดเต้นครู่หนึ่งเนื้อในหม้อมีลักษณะผิดปกติรูปร่างชิ้นเนื้อไม่เหมือนสัตว์ชนิดใดที่เขาคุ้นเคยเส้นใยของเนื้อเหมือนเนื้อมนุษย์มากกว่าเนื้อสัตว์เขาถามมักดะด้วยเสียงสั่นว่า นี่เนื้ออะไรครับ มักดะเงยหน้าช้าๆรอยยิ้มบางเฉียบปรากฏขึ้นที่มุมปาก เนื้อพิเศษจะลูกค้าชอบมาก คำตอบที่เหมือนไม่ได้ตอบทำให้ริอันเริ่มระแวงเขาตัดสินใจติดตามความเคลื่อนไหวของเธอวันแรกเขาเห็นมักดะเดินไปตามตรอกหลังตลาดเข้าไปในบ้านร้างหลังเก่าๆบ้านนั้นไม่เคยมีใครสนใจไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ด้วยซ้ำคืนถัดมาริอันแอบตามและซ่อนตัวดูผ่านหน้าต่างแตกๆในบ้านแสงไฟสลัวจากหลอดเล็กๆทำให้เขาเห็นภาพที่แทบทำให้เขาอาเจียนโต๊ะยาวกลางห้องเต็มไปด้วยเลือดและบนโต๊ะมีแขนมนุษย์จริงๆวางอยู่หลายท่อนมักดะกำลังใช้มีดคมๆเฉือนเนื้อออกจากแขนเหล่านั้นอย่างใจเย็นราวกับกำลังหั่นผักสำหรับทำอาหารเย็น ริอันกัดฟันกลั้นเสียงร้องเขารีบหยิบโทรศัพท์มาถ่ายภาพแต่ก่อนที่เขาจะถอยออกมาเสียงประตูไม้ด้านหลังดังเอียดเขาหันขวับมักดะยืนอยู่ตรงบันไดมองเขาด้วยสายตาที่ไร้ความเป็นมนุษย์มีดในมือของเธอยังมีเลือดหยดลงพื้นเบาๆรู้อะไรเยอะไปแล้วนะนักข่าวก่อนที่ริอันจะหนีเขาถูกชายสามคนกระชากคอเสื้อจากด้านหลังพวกเขาเป็นข้าราชการที่มากินเนื้อในตลาดนั่นเองใบหน้าของพวกเขาเย็นชาไร้อารมณ์เหมือนคนที่เคยทำเรื่องแบบนี้มานับครั้งไม่ถ้วน พวกเขามัดตัวริอันกับโต๊ะยาวมักดะเดินเข้ามาช้าๆเอานิ้วแตะที่แก้มเขาเหมือนแม่ปลอบลูกก่อนพูดเสียงเบา ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวหนูก็จะได้อยู่ในหม้อเดียวกับคนอื่น เธอยกมีดขึ้นเหนือหัวแต่ในเสี้ยววินาทีที่เธอเผลอริอันรวบรวมแรงทั้งหมดพลิกตัวตกโต๊ะและวิ่งสุดชีวิตพุ่งออกจากบ้านเขาไม่กล้าหันหลังกลับสักครั้ง เขาวิ่งไปจนถึงสถานีตำรวจพร้อมหลักฐานทั้งหมดตำรวจระดมกำลังบุกตลาดและบ้านร้างในคืนนั้นแต่เมื่อไปถึงทุกอย่างหายไปเหมือนไม่เคยมีใครอยู่ที่นั่นสิ่งเดียวที่เจอคือหม้อเหล็กใบเดิมที่ยังอุ่นไออยู่และกลิ่นเนื้อที่ลอยอ่อนๆในอากาศ มักดะและกลุ่มข้าราชการเหล่านั้นหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยไม่มีใครพบอีกเลยจนกลายเป็นตำนานสยองของเมืองเซียนจูและในบางคืน ชาวบ้านยังเล่าว่าได้กลิ่นซุปเนื้อเดือดลอยมาตามลมจากบ้านร้างหลังนั้น หลังจากเหตุการณ์คืนนั้นเรื่องของมักดากลายเป็นข่าวดังไปทั่วเซียนจูแต่ยิ่งคนพูดถึงมากเท่าไหร่เรื่องก็ยิ่งเหมือนถูกปกปิดอย่างตั้งใจหลายบทความถูกลบหายไปจากอินเทอร์เน็ตราวกับมีใครบางคนไม่ต้องการให้ความจริงถูกเปิดเผยหน่วยงานบางแห่งปฏิเสธให้สัมภาษณ์ข้าราชการหลายคนที่เคยถูกระบุชื่อก็ลาออกกระทันหันและหายตัวไปอย่างรวดเร็ว ริอันถูกส่งตัวไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยตำรวจคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ถึงอย่างนั้นเขายังรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจับตาดูอยู่ตลอดเวลาบางคืนเขาได้ยินเสียงฝีเท้าเดินอยู่หน้าห้องเสียงเคาะประตูเบาๆที่ทำให้หัวใจเต้นแรงแต่เมื่อเปิดออกมาก็ไม่พบใครเลย ยิ่งเวลาผ่านไปความรู้สึกอึดอัดก็ยิ่งทวีขึ้นริอันรู้ว่าเรื่องนี้มันลึกและอันตรายกว่าที่เขาคิดเขาจึงเริ่มตรวจสอบหลักฐานอีกครั้งภาพแขนมนุษย์บนโต๊ะร่องรอยมีดรอยเท้าในบ้านร้างทุกอย่างชัดเจนแต่ยังมีบางสิ่งหนึ่งที่เขาเพิ่งสังเกตเห็น ในภาพหนึ่งด้านหลังมักดะมีประตูไม้เล็กๆอยู่บริเวณพื้นใต้โต๊ะยาวเขาไม่เคยเห็นมันในตอนแรกราวกับมันถูกจงใจซ่อนเอาไว้ประตูนั้นเหมือนจะเป็นห้องใต้ดินบางอย่างบอกเขาว่าความจริงยังไม่ถูกเปิดเผยทั้งหมด เขาตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้ตำรวจฟังแต่ถูกปฏิเสธทันที ไม่มีประตูแบบนั้นในบ้านร้างทีมตรวจสอบเคลียร์พื้นที่แล้วตำรวจตอบอย่างหนักแน่นเกินไปจนริอันรู้สึกผิดสังเกต คืนนั้นเองขณะที่ริอันกำลังนั่งดูภาพในคอมพิวเตอร์จู่ๆไฟในห้องก็ดับพรึบเสียงฮัมของหลอดไฟปิดตัวลงอย่างกระทันหันเหลือเพียงเงามืดสนิทเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาส่องไฟแต่ทันทีที่ไฟสว่างขึ้น เงาของใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังเขาในกระจกหน้าต่าง ริอันหันขวับแต่ไม่พบใครเลยเหลือไว้เพียงลมเย็นๆที่พัดผ่านต้นคอราวกับมีใครเพิ่งยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆเขารู้ทันทีว่าไม่ปลอดภัยแล้วเขาต้องกลับไปยังบ้านร้างหลังนั้นไม่ใช่เพื่อเปิดโปงแต่เพื่อหาความจริงทั้งหมดให้จบ เขาแอบออกจากที่พักในกลางดึกขับรถไปตามถนนสายเล็กๆที่มุ่งสู่ตลาดเก่าบรรยากาศรอบตัวมืดทึบไฟถนนบางดวงกระพริบเหมือนจะดับทุกวินาทีเมื่อเขามาถึงหน้าบ้านร้างไฟฉายเพียงดวงเดียวในมือทำให้บรรยากาศยิ่งน่าขนลุก บ้านหลังนั้นยังคงเหมือนเดิมเงียบว่างเปล่าและเย็นจนผิดปกติประตูไม้หน้าเปิดแง้มอยู่เล็กน้อยเหมือนเชื้อเชิญให้เข้าไปริอันกลืนน้ำลายหนึ่งครั้งก่อนผลักเข้าไปข้างใน กลิ่นสาบเลือดยังคงติดอยู่ในอากาศแม้เวลาจะผ่านมาหลายวันเขาเดินไปยังโต๊ะยาวตรงกลางห้องไฟฉายส่องไปตามพื้นจนครบทุกมุมและในวินาทีนั้นเขาก็เห็นมันประตูไม้เล็กๆใต้โต๊ะอยู่ตรงที่ในภาพจริงทุกประการ มือของเขาสั่นเมื่อค่อยๆเปิดประตูนั้นลงกลิ่นเหม็นเน่าพุ่งขึ้นมาจนแทบอาเจียนบันไดแคบๆนำลงไปสู่ห้องใต้ดินมืดสนิทริอันส่องไฟลงไปและค่อยๆเดินลงทีละขั้น เมื่อเท้าสัมผัสพื้นเขาพบห้องกว้างหนึ่งห้องเต็มไปด้วยโหลแก้วเรียงรายตามชั้นวางแต่ละโหลบรรจุอวัยวะมนุษย์ดองอยู่ในน้ำยาใสหัวใจตับลูกตาชิ้นเนื้อและบางโหล มีใบหน้าคนทั้งใบดองอยู่ บนผนังด้านหนึ่งมีภาพถ่ายขนาดใหญ่หลายใบเป็นแผนผังเชื่อมโยงรายชื่อข้าราชการจำนวนมากริอันจำได้ทันทีหลายคนคือผู้ที่เคยมากินเนื้อที่แผงของมักดะและใต้รูปของแต่ละคนมีตัวหนังสือเขียนด้วยมือว่าจะเป็นรายต่อไป ระหว่างที่ริอันยังยืนมองอย่างสั่นเทาอยู่นั้นเสียงฝีเท้าเบาๆก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ตึก ตึ ตึก ตึก เขาหันกลับไปอย่างช้าๆและไฟฉายในมือก็ส่องไปเห็นร่างหนึ่งยืนอยู่บนบันไดใบหน้าเหี่ยวๆและรอยยิ้มบางๆที่เขาไม่มีวันลืม มักดะอยู่ตรงนั้น พร้อมมีดในมือ และพูดด้วยเสียงแผ่วเบาเหมือนกระซิบในหู กลับมาตามฉันถึงนี่เลยเหรอหนูร่างของมักดายืนอยู่บนบันไดขั้นสุดท้ายไฟฉายในมือริอันส่องให้เห็นดวงตาของเธอเป็นประกายวาววับเหมือนสัตว์นักล่าในความมืดรอยยิ้มของเธอยกขึ้นช้าๆจนเห็นเหงือกแห้งๆทำให้บรรยากาศในห้องใต้ดินเย็นลงจนขนลุกไปทั้งตัวหนูยังจำกลิ่นพวกนี้ได้ไหม เสียงแหบพร่าของเธอดังสะท้อนทั่วห้องใต้ดิน เพราะหนูเคยกินมัน โดยที่ไม่รู้ตัวไงหัวใจของริอันแทบหยุดเต้นเขาถอยหลังไปจนชิดผนังความจริงกระแทกเข้ามาเหมือนค้อนหนักเขาเคยซื้อซุปของมักดากินเมื่อนานมาแล้วตอนยังเด็กตอนที่เธอยังไม่โด่งดังตอนที่เขายังไม่รู้จักกลิ่นอันน่าขนลุกนี้ มักดาเดินลงบันไดช้าๆเหมือนตั้งใจกลั่นแกล้งให้เขากลัวที่สุดก่อนจะลงมือเธอพูดเบาๆแต่ทุกคำเหมือนมีคมน้ำแข็งทิ่มเข้าหัวใจ หนูคิดว่าทำไมถึงสนใจเรื่องนี้มากนักละมันอยู่ในเลือดของหนูแล้วไง ริอันพยายามตั้งสติเขามองหาทางออกแต่มีเพียงประตูเล็กๆด้านหลังที่ดูเหมือนนำไปยังห้องอีกห้องหนึ่งเขาไม่รู้ว่ามันพาไปไหนแต่รู้ว่าถ้ายืนอยู่ตรงนี้เขาไม่รอดแน่ ทันทีที่มักดาก้าวถึงพื้นห้องใต้ดินริอันวิ่งพุ่งไปยังประตูนั้นเต็มแรง เสียงมักดากรีดร้อง อย่าไปเขากระแทกประตูจนเปิดออกและพุ่งเข้าไปในความมืดแต่ทันทีที่ไฟฉายส่องโดนกำแพงห้องเขาก็หยุดตัวเองแทบไม่ทัน ห้องด้านในเต็มไปด้วยศพ ศพหลายร่างยืนพิงผนังถูกดงถูกห่อถูกแขวนเหมือนโรงงานแช่แข็ง บางร่างยังสวมเครื่องแบบข้าราชการ บางร่างสวมเสื้อผ้าชาวบ้าน บางร่างดู สดมากน้ำเลือดหยดลงพื้นเป็นจังหวะทีละติ๊ก ติ๊กกลิ่นเหม็นเน่าแรงจนหายใจแทบไม่ออกแต่สิ่งที่ทำให้ริอันแทบทรุดลงไม่ใช่ศพพวกนั้น มันคือภาพถ่ายบนผนังด้านหลังเป็นภาพริอันตอนเด็กตอนเรียนตอนเข้าทำงานเป็นนักข่าว มีภาพบ้านเขา ภาพครอบครัวภาพเพื่อนสนิทภาพทุกช่วงชีวิตถูกติดเรียงกันเหมือนบันทึกเหยื่อรายหนึ่ง บนกลางกระดาษมีข้อความเขียนด้วยลายมือมักดาว่าตามดูมาตั้งแต่ยังเล็กแล้ว หนูเหมาะที่สุดเหมือนโลกทั้งใบหมุนช้าๆริอันขาสั่นจนแทบยืนไม่ไหว เขาหันกลับไปยังประตูด้านหลังที่เพิ่งวิ่งเข้ามาแต่มันถูกปิดลงแล้วปิดด้วยแรงที่ทำให้ทั้งห้องสั่นสะเทือน เสียงเคาะประตูดังขึ้นเคาะหนึ่งครั้งสองครั้งช้าๆหนักๆเหมือนใครกำลังลากมีดไปตามบานไม้ก่อนจะเคาะแล้วเสียงของมักดะก็ดังลอดเข้ามาในความมืด รู้ไหมคนที่หนูเห็นเป็นศพในห้องนั้น บางคนก็ยังไม่ตายนะริอันกลืนน้ำลายฝืนส่องไฟฉายไปรอบๆและสิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจกระชากวาบศพหลายร่างกำลังขยับช้าช้าช้าและกระตุกเหมือนสัตว์ที่ยังมีลมหายใจสุดท้ายอยู่ต้นคอพวกมันเองบางร่างลืมตาขึ้น บางร่างมีเสียงหายใจเบาๆบางร่างยกแขนขึ้นช้าๆราวกับพยายามเรียกใครบางคน หนึ่งในศพนั้นพึมพำคำหนึ่งออกมา ช่วย ด้วย ริอันแทบกรีดร้องเขาหันหาทางออกอย่างบ้าคลั่งแต่ห้องนี้ไม่มีหน้าต่างไม่มีทางหนีมีเพียงกำแพงปูนหนาๆและประตูเดียวที่มักดายืนอยู่ด้านนอก เสียงของเธอดังขึ้นอีกครั้ง ชะ ชัด และเย็นเยือก หนูคิดว่าฉันทำงานคนเดียวเหรอ เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นมาจากหลังผนังด้านหนึ่ง ตามด้วยเสียงลากโลหะเหมือนโซ่ เสียงหายใจแรงๆของใครบางคนที่ไม่ใช่มักดะ แล้วกำแพงด้านซ้ายก็ขยับเหมือนมีอะไรใหญ่ๆอยู่ข้างหลัง ริอันถอยจนติดมุมห้อง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะแตกออกจากอก จากเงามืดหลังผนัง มีร่างสูงใหญ่คลานออกมา ตัวใหญ่กว่าคนทั่วไป ดวงตาโตผิดธรรมชาติ กรามเบี้ยวเหมือนถูกเย็บต่อใหม่ ทั้งตัวเต็มไปด้วยรอยแผล เหมือนมนุษย์ที่ถูกประกอบขึ้นใหม่จากหลายร่าง มันหันหน้าช้าๆมาทางริอัน ก่อนจะส่งเสียงคำรามต่ำๆที่ทำให้ขาเขาแทบหมดแรง มักดาพูดจากนอกประตูด้วยน้ำเสียงเอ็นดูเหมือนแม่ปลอบลูก ลูกชายของฉัน หิวพอดีเลย เสียงลือดังไปทั้งตลาดสดเซียนจูเหมือนคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งอย่างไม่หยุดยั้งผู้คนเริ่มทยอยกลับเข้ามาดูเหตุการณ์หลังจากความวุ่นวายเริ่มซาแต่ทุกคู่ตายังคงจ้องไปที่ร้านของยายราตรีราวกับมันคือศูนย์กลางของความมืดที่ค่อยๆกลืนเมืองทั้งเมืองเข้าไปทีละน้อย เจ้าหน้าที่หลายคนเดินเข้ามาพร้อมกับถุงผ้าใบใหญ่เพื่อเก็บหลักฐานที่ยังค้างอยู่บนโต๊ะขายของแต่ทุกครั้งที่พวกเขาเปิดฝาหม้อแม้เพียงเล็กน้อย สีหน้าก็จะซีดเผือดลงทันทีเหมือนรับรู้บางอย่างที่ไม่ควรรับรู้ความเงียบหนาหนักจนได้ยินเสียงหายใจสะอึกของใครบางคน ยายราตรีนั่งอยู่บนม้านั่งไม้เก่าๆมือทั้งสองสั่นเล็กน้อยแต่ใบหน้ายังคงนิ่งสนิทเหมือนคนที่ยอมรับชะตากรรมไปแล้วไม่มีการโวยวายไม่มีการร้องขอ มีเพียงสายตาที่มองออกไปไกลราวกับเห็นสิ่งที่ไม่มีใครอื่นมองเห็น พวกเขา เป็นคนขอเองยายราตรีพึมพำเบาๆราวกับพูดกับตัวเองมากกว่าจะพูดกับตำรวจ แต่ประโยคสั้นๆนั้นทำให้ทุกคนหันมามองทันที หมายความว่ายังไง เจ้าหน้าที่คนหนึ่งถามเสียงแข็งแต่ในน้ำเสียงมีความสั่นที่ปิดไม่มิด ยายราตรีเงยหน้าช้าๆแววตาขุ่นมัวเหมือนน้ำคลองเก่า แต่ภายในซ่อนบางอย่างที่ทำให้คนมองรู้สึกเย็นไปถึงไขสันหลัง พวกเขาบอกว่ากินแล้ว แข็งแรงขึ้นมีพลังขึ้นชีวิตดีขึ้น ใครบอก ก็พวก ที่พวกเธอเรียกว่าผู้ใหญ่โตๆนั่นแหละ ทันทีที่คำว่าผู้ใหญ่หลุดออกมาเจ้าหน้าที่อีกสามคนหันมามองหน้ากันอย่างตกใจราวกับได้ยินเรื่องที่พวกเขาไม่ควรรู้ไม่ควรยุ่ง และไม่ควรมีชีวิตอยู่เพื่อพูดถึงมันต่อ ยาย นี่มันเรื่องอันตรายนะพูดชัดๆได้ไหมว่าใครสั่ง ใครซื้อ ใครเกี่ยวข้อง ยายราตรียิ้ม ยิ้มที่ไม่มีความสุขไม่มีความเศร้า แต่เป็นรอยยิ้มที่เหมือนคนที่รู้สึกหมด หงในโลกนี้แล้ว ก็พวกเดียวกับที่ยืนรอคิวทุกเช้าไง ตอนฉันยังเปิดร้าน ไม่มีใครกล้าถามต่อเพราะทุกคนรู้ดีว่าถ้ายายพูดชื่อใครออกมา คนนั้นต้องไม่ใช่บุคคลธรรมดาแน่นอน ลมเย็นพัดผ่านตลาดกลิ่นเก่าๆที่ติดค้างตามร้านค้าลอยขึ้นมาเหมือนพยายามจะปิดบางๆอย่างที่กำลังจะถูกเปิดเผยมันเป็นลมหายใจสุดท้ายของความลับที่ถูกซ่อนมานานหลายปี เจ้าหน้าที่ตัดสินใจพายายราตรีขึ้นรถแต่ก่อนจะเดินไปถึงรถยายจู่ๆก็ยืนหยุดนิ่งแล้วหันกลับไปมองร้านของตัวเองอีกครั้ง เหมือนกำลังมองชีวิตทั้งชีวิตที่กำลังจะถูกลบหายไปพร้อมความจริงที่ยังไม่ได้พูด พวกเธอยังไม่รู้เรื่องสำคัญที่สุดเลย ยายพูดเสียงแผ่ว อะไร เจ้าหน้าที่ถาม ยายราตรีชี้ไปที่หม้อเหล็กใบใหญ่สุด หม้อที่ยังไม่มีใครกล้าเปิด ในนั้น ไม่ใช่ของสำหรับขายแต่เป็นของที่เขาฝากไว้ให้ฉัน คำว่าเขาทำให้ทุกคนหยุดนิ่ง ไม่ใช่เพราะสงสัยแต่เพราะรู้สึกเหมือนลมหายใจของตลาดทั้งตลาดหยุดไปชั่วครู่ ไม่มีใครพูดอะไรไม่มีใครขยับทุกคนแค่ยืนนิ่ง และรอฟังประโยคถัดไปของยาย แต่ยายกลับเพียงยิ้มบางๆแล้วพูดว่า ถ้าพวกเธอเปิด ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ตลาดกลับมาเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของทุกคนชัดเจน ความมืดมนที่คลุมอยู่เหนือเซียนจูเหมือนกำลังจะก่อตัวขึ้นอีกครั้ง และครั้งนี้อาจรุนแรงกว่าเดิมหลายเท่า รถตำรวจค่อยๆขับออกไปทิ้งไว้เพียงความสงสัยความกลัวและหม้อใบใหญ่ที่ไม่มีใครกล้าแตะ แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่า ในเงามืดหลังเสาร้านของยายยังมีใครคนหนึ่งยืนมองเหตุการณ์ทั้งหมดมาตลอด และเขาคนนั้น คือหนึ่งในผู้ที่เคยมาซื้อเนื้อจากยายราตรีทุกสัปดาห์ ตลาดเซียนจูเริ่มกลับเข้าสู่ความเงียบสงบ แต่เป็นความสงบที่ไม่น่าไว้วางใจราวกับพื้นดินทั้งผืนกำลังซ่อนบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะปะทุขึ้นทุกเมื่อหม้อเหล็กใบใหญ่ที่ยายราตรีทิ้งไว้กลางร้านยังคงเด่นชัดอยู่บนโต๊ะไม้ และทุกคู่สายตาของชาวตลาดที่เหลืออยู่ก็ยังจ้องมันด้วยความหวาดกลัวปนสงสัย ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เพิ่งเดิน ตรวจรอบสุดท้ายก็ยังหลบเลี่ยงมันอย่างเห็นได้ชัดราวกับรู้ดีว่ามันไม่ใช่เพียงหม้อแต่เป็นกล่องแพนโดราที่ถ้าเปิดออกเมื่อไรทุกอย่างในเมืองนี้จะเปลี่ยนไปตลอดกาล ขณะเดียวกันชายคนหนึ่งยืนอยู่ใต้เงามืดหลังเสาไม้ของร้านเก่าเขาเป็นชายวัยกลางคนแต่งชุดข้าราชการธรรมดาธรรมดาแต่ใบหน้าซีดเผือดเหมือนคนที่เพิ่งเห็นความจริงที่ตัวเองไม่อยากเชื่อผมของเขาเปียกเหงื่อทั้งที่อากาศเย็นแววตาวูบไหวเหมือนคนที่กำลังต่อสู้กับความคิดตัวเองเขาคือวิกรมหนึ่งในลูกค้าประจำของยายราตรีและไม่ใช่ลูกค้าธรรมดาแต่เป็นคนที่แนะนำร้านนี้ให้คนมีตำแหน่งใหญ่โตหลายคนในเมือง วิกรมมองหม้อใบใหญ่แล้วกลืนน้ำลายอย่างลำบากความรู้สึกผิดความกลัว และความอยากรู้อยากเห็นปะปนกันจนเขาแทบยืนไม่ไหวเขารู้ดีว่าข้างในหม้อไม่ได้มีแค่เนื้อธรรมดาเขาเคยเห็นมันมาครั้งหนึ่ง ตอนที่ยายราตรีเปิดให้เขาดูของดีที่ไม่ได้เอามาขายเขาจำได้แม่นว่าภายในหม้อมีอะไรบางอย่างที่คล้ายแขนมนุษย์ แต่ตอนนั้นยายราตรีบอกว่าเป็นรางวัลที่ได้รับจากคนใหญ่คนโตคนหนึ่งในเมืองเพื่อให้เธอเก็บไว้ ความเงียบของตลาดถูกรบกวนเมื่อเสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าวิกรมดังขึ้นเขาสะดุ้งเฮือกรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แต่เมื่อเห็นชื่อคนโทรเขากลับรู้สึกปวดหัวแทบแตก ปลัดสุรัตน์หนึ่งในลูกค้าที่ชอบที่สุดในบรรดาเนื้อที่ยายขาย วิกรมลังเลว่าจะรับหรือไม่แต่สุดท้ายก็รับสายด้วยเสียงสั่น แกเห็นข่าวหรือยังวิกรม ค่ะครับท่านผมอยู่ที่ตลาดตอนนี้ ดีมากอย่าให้ใครแตะต้องหม้อใบนั้นเข้าใจไหม น้ำเสียงปลัดไม่ได้เหมือนคนสั่งแต่มันเหมือนคนขู่ ท่านในหม้อนั้นมีอะไร วิกรมถามเสียงเบากลัวทั้งปลัดกลัวทั้งความจริง ปลัดเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบด้วยน้ำเสียงหนักกว่าเดิม มันไม่ใช่ของที่ตำรวจควรเห็น และไม่ใช่ของที่ประชาชนควรรู้ถ้าใครเปิดทุกอย่างจะจบ จบยังไงครับ ก็จบแบบที่แกก็ไม่รอดเหมือนกันนะสิปลัดวางสายทันทีทิ้งให้วิกรมยืนตัวแข็งราวกับถูกแช่แข็งอยู่กลางตลาดเขาหันไปมองหม้ออีกครั้งหัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอกแต่ขณะเดียวกันความคิดหนึ่งก็แล่นเข้ามาในหัวถ้าเขาหนีตอนนี้เขาจะถูกกำจัดในฐานะคนรู้มากแต่ถ้าเขาเปิดหม้อนี้ก่อนที่ใครจะมาถึงเขาอาจมีโอกาสต่อรองความปลอดภัยของตัวเอง เสียงฝีเท้าของเจ้าหน้าที่ที่เริ่มกลับมาตรวจซ้ำทำให้วิกรมรีบตัดสินใจเขาวิ่งออกจากเงามืดเดินตรงไปยังร้านของยายราตรีอย่างรวดเร็วก่อนที่ใครจะมีโอกาสห้ามเขาคว้าฝาหม้อด้วยมือสั่นๆแล้วเปิดออกในพริบตากลิ่นเหม็นคาวอุ่นๆพุ่งขึ้นมาจนคนรอบข้างร้องลั่นหลายคนอกขาที่แต่สิ่งที่อยู่ในหม้อทำให้ทุกคนช็อกจนขาแทบหมดแรง ในหม้อไม่ได้มีเพียงชิ้นเนื้อทั่วไปแต่มีหัวมนุษย์ถูกถลกหนังทั้งใบมัดด้วยผ้าสีดำ และในปากถูกยัดกระดาษจดข้อความไว้ วิกรมแทบล้มเพราะเขาจำได้ทันทีว่าใบหน้านั้นคือใครมันคือหัวของรองนายกเทศมนตรีที่หายตัวไปเมื่อสองเดือนก่อน เสียงกรีดร้องดังขึ้นทั่วตลาดหลายคนยืนไม่ไหวบางคนวิ่งหนีเหมือนคนบ้าเจ้าหน้าที่ที่เห็นภาพตรงหน้าถึงกับสะดุ้งจนปืนในมือสั่น แต่ความน่ากลัวที่สุดยังไม่ใช่หัวที่ถูกเก็บไว้ในหม้อมันคือข้อความที่ถูกยัดไว้ในปากของศพ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งค่อยๆหยิบมันออกมาอย่างกลัวๆก่อนจะอ่านออกเสียงด้วยน้ำเสียงสั่นราวกับเด็กกลัวผี ถ้าความจริงถูกเปิดเผยคนที่กิน จะต้องชดใช้ทุกอย่างที่ได้มาตลาดทั้งตลาดเงียบกริบไม่มีใครขยับไม่มีใครหายใจแม้แต่ลมที่พัดมาก็เหมือนหยุดไปชั่วขณะทันใดนั้นเสียงรถยนต์หลายคันแล่นเข้ามาอย่างรวดเร็วเป็นรถหรูสีดำล้วนไม่มีป้ายทะเบียนประตูรถเปิดออกและชายชุดสูทสีเข้มหลายคนเดินลงมาโดยไม่มีคำอธิบายพวกเขาไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่ทหารแต่เป็นคนของปลัดสุรัตน์และอาจเป็นคนของใครที่ใหญ่กว่านั้นมาก หนึ่งในชายชุดสูทเดินตรงมายังวิกรมเขามองหม้อที่เปิดค้างอยู่เพียงเสี้ยววินาทีเขาขมวดคิ้วเหมือนมีเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นไปแล้วใครเปิดหม้อนี้เสียงเย็นชาเหมือนคนไม่มีความรู้สึก ทุกคนมองหน้ากันไม่มีใครตอบแต่สายตาทุกคู่ก็เลื่อนไปหาวิกรมโดยอัตโนมัติชายคนนั้นถอนหายใจเบาๆราวกับผิดหวัง งั้นก็จบกันตรงนี้แหละเขาเอามือแตะหูฟังเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในใบหูพร้อมออกคำสั่งที่ทำให้คนทุกคนลุกสู้เคลียร์พื้นที่ รวมทั้งพยานทุกคนทันทีที่พูดจบลูกน้องที่มาด้วยก็เริ่มล้วงปืนออกจากเสื้อสูททุกอย่างกำลังจะกลายเป็นนองเลือดกลางตลาดทว่าเสียงปืนดังปังหนึ่งนัดจากด้านบนอาคารเก่าทำให้ทุกคนหยุดกึกชายชุดสูทที่สั่งการล้มลงกับพื้นทันทีเลือดไหลอาบพื้น เสียงจากลำโพงพกพาที่ถูกเปิดจากบนดาดฟ้าอาคารดังขึ้น อย่าทำอะไรชาวบ้าน ถ้ายังอยากรอด คนที่ยืนอยู่บนหลังคาคือหญิงร่างสูงในเสื้อคลุมสีดำเธอไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่คนของรัฐแต่ใบหน้าพอจะคุ้นตาเธอคือลูนาหลานสาวคนเดียวของยายรตีผู้ที่หายตัวไปหลายปี ชาวตลาดหลายคนจำเธอได้ทันทีแต่ไม่มีใครรู้ว่าเธอหายไปไหนหรือทำอะไรตลอดหลายปีที่ผ่านมาแต่ตอนนี้เธอกลับมาพร้อมปืนสไนเปอร์ในมือและความโกรธที่ปิดไม่มิด ลูนาตะโกนลงมาจากหลังคา ฉันรู้ว่าพวกแกคิดอะไรอยู่แต่ความจริงของเมืองนี้จะถูกเปิดเผยวันนี้จะไม่มีใครฆ่าปิดปากใครได้อีกชายชุดสูทที่เหลือรีบหมอบหลบแต่ก่อนจะยิงโต้กลับลูนาก็พูดต่อด้วยน้ำเสียงแข็ง และถ้าพวกแกอยากรู้ หัวในหม้อไม่ใช่หลักฐานเดียวที่ฉันมี จากนั้นเธอโยนแฟลชไดรฟ์ตัวหนึ่งลงมากลางตลาดตกต่อหน้าวิกรมโดยตรง ข้างในคือคลิปทั้งหมด การกินการสั่งซื้อการเกี่ยวข้องของพวกใหญ่ๆ ทั้งในเมืองและนอกเมืองรวมทั้งชื่อของพวกแกทุกคน เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยืนอยู่แถวนั้นเริ่มลังเลใครบางคนกระซิบว่า นี่มันเกินระดับเมืองแล้ว ถ้าข่าวนี้หลุดเราทุกคนมีหวังโดนตามฆ่า ลูนาชี้ลงมาที่หม้อ ยายของฉันถูกบังคับให้เก็บสิ่งนั้นไม่ได้อยากขายแต่คนมีอำนาจบีบให้ทำ ถ้าไม่ทำครอบครัวฉันจะถูกฆ่ายายเลือกทำบาปเพียงคนเดียว เพื่อให้ฉันรอดแต่ตอนนี้ถึงเวลาที่ความจริงต้องออกมา เธอหันปืนไปเล็งชายชุดสูทอีกคน และพวกแกจะไม่แตะต้องใครในตลาดนี้ทั้งนั้น สถานการณ์ตึงเครียดจนเหมือนเวลาเดินช้าลงทุกคนในตลาดเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่รอเพียงจุดแตกหักว่าจะเกิดฝั่งไหนก่อน ทันใดนั้นเสียงไซเรนตำรวจจำนวนมากดังขึ้นจากท้ายถนนตามมาด้วยรถหุ้มเกราะและเจ้าหน้าที่หน่วยพิเศษไม่ใช่หน่วยท้องถิ่นแต่เป็นระดับจังหวัดและระดับประเทศนำโดยผู้กำกับจากส่วนกลางที่เพิ่งได้รับข้อมูลผ่านแฟลชไดรฟ์อันนั้น เขาเดินเข้ามากลางตลาดพร้อมประกาศเสียงดัง ตั้งแต่ตอนนี้ไปร้านค้าแห่งนี้และทุกหลักฐานในนี้อยู่ภายใต้การคุ้มครองของทางการส่วนกลางพวกที่แตะต้องพยานจะถูกยิงทันที ชายชุดสูทที่เหลือพยายามหนีแต่ถูกเจ้าหน้าที่ระดับประเทศจับได้ทันทีพวกเขาถูกกดตัวลงกับพื้นพร้อมใส่กุญแจมืออย่างไม่มีการละเว้น ลูนาค่อยๆลงมาจากหลังคาเธอมองวิกรมที่ยืนหน้าเสียเหมือนคนหมดแรงวิกรมถามเสียงแห้ง ทั้งหมดนี้ยายรู้มานานแล้วใช่ไหม ลูนาส่ายหน้า ยายไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นเลย แต่ถูกบีบจนไม่มีทางเลือกยายทำเพราะต้องปกป้องฉัน ไม่ใช่เพราะอยากทำ เธอหันไปมองทางที่รถพายายราตรีไป และตอนนี้ฉันจะทำสิ่งที่ยายอยากทำมาตลอด หยุดวงจรแบบนี้สักที เจ้าหน้าที่ระดับประเทศประกาศจับผู้เกี่ยวข้องหลายสิบรายภายในวันนั้นทั้งปลัดสุรัตน์ข้าราชการระดับสูง นายทุนที่สั่งซื้อรวมทั้งผู้มีอิทธิพลที่ใช้บริการร้านนี้มานานหลายปี เมืองทั้งเมืองปั่นป่วนแต่เป็นการปั่นป่วนเพื่อทำความสะอาดครั้งใหญ่ ส่วนยายราตรีเธอไม่ได้กลับมาที่ตลาดอีกเลย หลายคนลือว่าเธอถูกควบคุมตัวไปยังสถานพยาบาลพิเศษ หลายคนลือว่าเธอเสียชีวิตระหว่างทาง อีกหลายคนลือว่าเธอถูกพาไปซ่อนในที่ปลอดภัย แต่ไม่ว่าความจริงคืออะไร ทุกคนรู้และเชื่ออย่างหนึ่ง ยายราตรีไม่ใช่ปีศาจอย่างที่ข่าวพยายามบอก เธอเป็นเพียงคนแก่คนหนึ่งที่ถูกความมืดในเมืองนี้บังคับให้ทำในสิ่งที่ไม่มีใครควรทำ เมื่อผ่านไปหลายเดือนตลาดเซียนจูกลับมาคึกคักอีกครั้งร้านค้าต่างๆเปิดตามปกติ แต่ไม่มีใครลืมเหตุการณ์ในวันนั้นหม้อใบใหญ่ถูกเก็บไปเป็นหลักฐาน แต่โต๊ะร้านของยายยังคงว่างอยู่เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจว่าเมืองนี้เคยเกือบจมลงไปในความมืดเพราะคนไม่กี่คนที่มีอำนาจ ลูนามาตลาดแทบทุกสัปดาห์เธอยืนตรงจุดเดิมที่ยายเคยนั่งขนาดไม่ได้ขายอะไรก็แค่ยืนอยู่เงียบๆราวกับเฝ้าดูเมืองที่ยายพยายามปกป้องด้วยวิธีที่ผิดแต่ด้วยหัวใจที่ถูกบังคับให้เข้มแข็งกว่าที่ควรจะเป็น วันหนึ่งลูนาหยุดยืนแล้วเงยหน้ามองฟ้าลมอุ่นพัดผ่านอย่างอ่อนโยนเหมือนเสียงของยายที่กระซิบในใจเธอ หลานทำได้ดีแล้ว และนั่นคือวันที่ตลาดเซียนจูรู้ว่า เรื่องราวของเนื้อมนุษย์ไม่ใช่เรื่องของความโหดร้าย แต่เป็นเรื่องของอำนาจความลับและคนตัวเล็กๆ ที่ถูกกลืนหายไปในระบบที่มืดกว่าใครจะจินตนาการ แต่สุดท้ายความจริงก็ชนะ และความมืดที่ปกคลุมเมืองนี้มานาน ก็เริ่มจางหายไปทีละน้อย